สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านตะโกสูงนะครับอำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี กับ submerse บ่อบาดาลสูบน้ำ เข้าบ่อปลานะครับบ่อปลาแล้วก็บ่อกุ้ง เป็น submerse single phase Franklin 220 โวลต์ 3 แรงนะครับ บ่อบาดาล 6 นิ้ว ท่อ submerse ขึ้นมา 4 นิ้ว แล้วทางเจ้าของบ้านนะครับมาลดลงเหลือ 3 นิ้ว แล้วก็จ่ายไปตามบ่อต่างๆ นะครับ ก็มีหลายบ่อนะมีทางด้านซ้ายแล้วก็ ด้านขวานะครับ ใช้โซล่าเซลล์580 วัตต์ 8 แผงนะครับ วัดโวลต์ได้ที่ 391 โวลต์ เป็น submerse Franklin 3 แรงนะครับ กับบ่อบาดาล
ต้องดูว่าพี่ใช้ไฟเท่าไหร่
6 นิ้ว
จะแพ้ตัวที่กิโลวัตต์
ครับขึ้นมานี่
4 กิโลวัตต์
แผงโซลาร์เซลล์
ได้4 กิโลวัตต์ขั้นต่ำ
อันนี้เราจะไม่เห็นหน้าแผงนะถอยมานิดนึงนะครับเผื่อจะเห็นหน้าแผง
ว่า
ยกให้สูง
แอร์ที่ก่อนว่าพี่ใช้อะไรอยู่ ผมก็ปิด
วันนี้แดดดีครับตอนนี้เวลา 10 โมงเช้า
เอาใช้ไฟวันอย่างเดียวนะไม่ต้องใช้คืนไม่ต้องมันเราไม่ต้องใช้แบต
ตู้ control อยู่นี่นะครับ
ใช้วันอย่างเดียวคุ้มนี่
แบบนี้มันคงไม่เท่าไหร่แล้วมั้ง
อันนี้
หมื่นกว่าประมาณหมื่น
ฮะ
ครับตู้ control เราก็จะทำง่ายๆนะครับให้ใช้งานง่ายๆจาก
กว่าแต่ก่อนก็แสนแสน
อย่างถูกๆก็มี
แผงโซลาร์เซลล์
ถ้าจะใช้กลางคืนด้วยอ่ะ
มาเข้า เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็จ่าย
คือเราเก็บใส่แบตไว้
ไฟเข้ามาใน ชุด control ชุดนี้นะครับตอนนี้ทำงานที่ 50 เฮิรตซ์เลย มีพัดลมระบาย ไอร้อนให้ด้วยนะครับ ชุดนี้ทำ2ระบบนะครับมีโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้าไว้ใช้ตอนกลางคืนนะครับ
ก็ประหยัดเยอะนะ อ๋อคนละ
เขาไปก่อน
ก็
อ๋อ
ภาพรวมก็ง่ายๆนะครับใช้งานง่าย
แล้ว
อ๋อ
พี่น้องกันนี่เนี่ย นี่ก็พี่น้องกันเลยน้องสาว
อันนี้
ครับ
เออ
ของพี่มีกี่บ่อ
ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร 0892722443 ID Line 0947039911 นะครับ สอบถามได้นะครับ
แล้วถึงว่าเมื่อกี้พี่คนนั้นก็มาดูแล้วเขาบอก มันมีบ่อท้ายอีกน้ำมันจะไหลโน่นอีกบอกมันเขา
เดี๋ยวคุยเจ้าภาพหน่อยครับนี่ต้องสัมภาษณ์เจ้าภาพก่อน
เจ้าภาพรูปหล่อครับ
<laughs> เจ้าภาพบอกโอ้ยกูจะเอาตังค์ไหนจ่าย <laughs> ลงทุนครั้งเดียวครับเป็นไงครับพี่ศักดิ์
ดีครับดีครับออกแรงดีครับ
ครับเป็นไงครับ
ออกแรงดีครับ
ถูกใจเลยเนาะตอนเนี้ย
แรงมากถูกใจถูกใจ
นู่นน่ะมันไปออกโน่นด้วยไง
ถูกใจอยู่
ครับออกสองท่อ
ใช่ไหม ออกของท่อ
ออกสองท่อครับครับก็แรงกว่าไฟฟ้าอีกนะพี่เนาะไฟฟ้าไฟตกด้วย
แรงกว่าไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าพี่เอาอะไรมาใส่อ่ะ ชุดอะไรนะชุดเพิ่มไฟ
เขาเรียก
เขาเรียก step up ไอ้ step up step down
ว่ากันไฟตก
การไฟตก
กินไฟมาก
เอ๊ะความจริงไม่น่าตกนะพี่ผมวัดได้ตั้ง234
โอ้ยเขาที่เขาซื้อหม้อนี้มาเขามาใส่เฉพาะนี่แหละเพราะไฟตก
เฉพาะ ใช้เฉพาะ submerse อย่างเดียวเลยใช่ไหม
เสมออย่างเดียว กันไฟตกอย่างเดียว
การไฟตกอย่างเดียว อันนี้มีกี่บ่อครับพี่ศักดิ์
4 บ่อครับ
ปลามี4 บ่อ
4 บ่อ
นะครับแล้วก็ชุดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เอาใหญ่ๆ
ก็ได้ฟรีไปชุดหนึ่งครับ ชุดหอยโข่ง <laughs>
แถมแถมแถม
โอ้โห 6,000 นะตัวนั้นนะ
แถมแถม
เนี่ย เดี๋ยวรอชุดต่อไปครับ รอชุดต่อไป
เดี๋ยวลูกพี่สาวก็เอาอ่ะพี่สาวก็อยากได้เหมือนกัน
ครับไงก็
ที่คนที่ดูมาเปิดในนี่นะเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาดูนี้ว่า
อันนี้ใช้เป็นแล้วเนาะพี่ศักดิ์เนาะ
เอาตามมา ฮะ
พี่ศักดิ์ใช้เป็นแล้วเนาะ
ใช้เป็นแล้วเป็น
ใช้เป็นแล้วนะครับไม่ยากเนาะ
ใช้ง่ายใช้ง่ายไม่เป็นไร
เขาบอกว่า
ครับ
ถ้าดูอันนี้แล้ว
ครับก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ปิดก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่ปิดก็ไม่เป็นไรพี่
ฟ้าเราจะเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันแดดออกมันก็ทำงานมันเอง
ทำงานมันเองแต่ถ้าอยากจะให้ดีอ่ะ สัก พอเรามองเห็นน้ำมันไม่ไหลแล้วสัก5 โมงมันไม่ไหลแล้วก็มาปิดได้เพราะมันอันนี้จะน้ำ
ปิดเบรกเกอร์อย่างเดียวนะ
ก็มา
ปิดเป็นตัวนอกอย่างเดียวก็ได้
นี่มาถึงก็ปิดตัวนี้ตัวเดียวเลยครับเนี่ย ยกตัวนี้ลงตัวเดียว
เดี๋ยวเวลามันเลี้ยงปลาก็มันปิด ในเช้าประมาณสัก2
จบเลยครับ
โมงมันเปิดอะไรเงี้ย
ครับได้ครับ
เพราะถ้าเย็นๆเนี่ยได้เปิดอันนี้ไม่ต้องยุ่งเลยเนี่ยเอาเฉพาะอันนี้
กุญแจผมใส่ไว้ในรูนั่นนะ ครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้บ้างนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทร 0892722443
ตอนนี้ขึ้นดีกว่า ไอ้คือว่า
ID Line 0947039911 ติดตามรับฟังงานเพลงได้นะครับทางทองคำเรดิโอไลฟ์สดกับผมดีเจหนูหนุ่มน้ำมนต์คนน้ำทรง
วันอาทิตย์ แต่ที่ ที่สอง
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านสวัสดีครับ